บากิตอนที่หนึ่งร้อยห้าอุปมาอุปไมยภาพได้ตัดมาที่ซุคุเนะกำลังตั้งท่าซูโม่ของตัวเองและพร้อมที่จะประจันหน้ากับโยโกซุนะการต่อสู้ของทั้งสองคนกำลังจะเริ่มขึ้นเมื่อได้จังหวะซุคุเนะก็ได้โจมตีกลับคืนไปเตะเสยหน้าของโยโกซุนะแบบเต็มแรงความรุนแรงมันทำให้กระดูกของโยโกซุนะถึงกับร้าวการโจมตีเพียงครั้งเดียวทำให้โยโกซุนะถึงกับกระอักและต่อสู้ต่อไปไม่ได้และหลังจากนั้นซุคุเนะก็ได้พูดขึ้นมาว่าวันนี้โดนต่อยหน้าไปหลายครั้งเลยนะเราเนี่ยและซุคุเนะก็เดินออกมาโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลยปล่อยให้โยโกซุนะกระอักอยู่แทบพื้นตามลำพังและภาพก็ได้ตัดมาที่การพูดคุยของฮันมะบากิและโทโกงาวะมิซึนาริมิซึนาริได้เอาคำพูดของฮันมะยูจิโร่มาเล่าให้กับบากิฟังบากิได้ยินดังนั้นก็ตกใจมากและอุทานออกมาฮะว่ายังไงนะครับคุณพ่อพูดแบบนั้นจริงๆเหรอมิซึนาริยังไม่ได้ตอบโดยทันทีสูบบุหรี่เพื่อความสบายใจทำใจก่อนที่จะตอบกลับคืนไป ใช่พูดแบบนั้นจริงๆและภาพก็ย้อนกลับไปถึงฮันมะยูจิโร่ที่ได้พูดเสียงแข็งกับมิซึนาริว่าถ้าขืนพูดต่ออีกคำเดียวฉันจะข่มขืนแกแน่ไอ้ตาแก และคำพูดนั้นมันทำให้มิซึนาริถึงกับเงียบไม่อยากจะพูดอะไรต่อส่วนทางด้านบากิก็พยายามปลอบใจมันเป็นแค่อุปมาอุปไมยเท่านั้นนะครับมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆสักหน่อยจริงหรือเปล่าล่ะครับคุณพ่อก็คงพูดแบบว่าพูดจาให้ระวังปากกว่านี้บ้างแค่นั้นเองครับบรรยากาศมันเริ่มจะแย่ลงหลังจากที่บากิพูดออกมาทุกอย่างมันเงียบสงบอีกครั้งหนึ่งมิซึนาริก็เงียบได้แค่สูบใบทำใจและสักพักหนึ่งมิซึนาริก็ได้พูดขึ้นคูเรฮะความคิดเห็นของนายเป็นเช่นไรและภาพก็ได้ตัดไปที่คูเรฮะเขาเป็นคุณหมอที่จะมาให้ความกระจ่างในครั้งนี้คูเรฮะได้บอกว่าฮันมะยูจิโร่เป็นคนที่น่าสนใจเอามากๆส่วนมิซึนาริก็อยากจะได้คำตอบออกจากปากของคูเรฮะหลังจากนั้นคูเรฮะก็นิ่งไปพร้อมกับพูดออกมาสมมุติว่ามีผู้ลุกลานจากอวกาศลงมาโจมตีดาวโลกของเราแล้วมันก็พูดว่าจงส่งคนที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเจ้ามาต่อสู้กับข้าซะเป็นท่านจะทำยังไงครับเป็นผมก็ง่ายมากผมจะส่งยูจิโร่ไปเมื่อมิซึนาริได้ฟังดังนั้นก็ได้พูดตอบกลับฟังเหมือนการเชิดชูบูชาวีรบุรุษเลยนะมากกว่าการวิเคราะห์ของคุณหมอซะอีกก่อนที่คุเรฮะจะตอบคำถามกลับคืนไปเขาได้หยิบแก้วน้ำชามาดื่มจิบให้สบายใจซะก่อนวางลงแล้วก็พูดชีวภาพของเขาน่าสนใจมากครับลักษณะพันธุกรรมของเขาคือสิ่งที่ทำให้ฮันมะยูจิโร่เป็นฮันมะยูจิโร่มันเป็นแค่ความคิดเห็นแต่ ฮอร์โมนเพศชายของเขา มันเป็นฮอร์โมนเพศชายที่ผลิตเกินขีดจำกัดมันเกินมากกว่าความเป็นมนุษย์ไปแล้วครับทางด้านของมิซึนาริที่ได้ฟังคำพูดของคุเรฮะก็งง มันคืออะไรส่วนทางด้านมิซึนาริก็ยังย้ำคำตอบอีกว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น และยังอธิบายต่อไปอีกแต่ผมคิดว่าในสายตาของออก้ามวลมนุษยชาติจะผู้ชายหรือผู้หญิงจะเด็กหรือจะแก่ทุกคนล้วนเป็นผู้หญิงหมดครับผมพิสูจน์ไม่ได้นะแต่ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆครับและภาพก็ได้ตัดมาระหว่างการพูดคุยของมิซึนาริกับบากิบากิไม่ได้เชื่อคำพูดของคุเรฮะบอกว่านั่นก็เป็นเพียงแค่คำพูดของคุเรฮะเท่านั้นส่วนบากิก็เชื่ออีกแบบหนึ่งทางด้านมิซึนาริก็ถามย้ำอีกรอบว่าบากิเชื่อแบบนั้นจริงๆเหรอการพูดคุยของทั้งสองคนต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันและก็เชื่อมั่นในความคิดเห็นของตัวเองในระหว่างที่พูดกับบากิมิซึนาริมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มทำให้บากิทักถามไปไงความคิดแบบนั้นมันทำให้คุณปู่ละลื่นใจนักล่ะครับบอกตรงๆขนลุกเลยนะเนี่ยขนลุกพิลึกเลย มิซึนาริรีบตอบกลับทันทีอะไรของเจ้าน่ะแม่คำพูดแบบนี้ถ้าขืนเจ้าพูดอีกรอบนึงได้โดนฉันข่มขืนแน่ <laughs> และในระหว่างนั้นก็ได้มีบุรุษคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขายืนอยู่ทางหน้าบ้านสำหรับแฟนคลับของบากิฮันมะบากิก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็มีคลิปพูดคุยกันหลังจากนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามีแฟนคลับของบากิมากน้อยเพียงใดถ้าคุณเป็นแฟนคลับของบากิก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าคุณคือแฟนคลับของบากิ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องนี้นะครับก็ขอบอกว่ามันมีมานานแล้วนะเรื่องฮันบะบากิเนี่ยเป็นการ์ตูนที่โด่งดังเอามากๆนะครับในอดีตและปัจจุบันเนี่ยมีทาง Netflix เข้ามาทำด้วยก็โด่งดังเช่นเดียวกันนะครับสนุกมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามตอนต่อไปหนึ่งร้อยหกที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับส่วนสำหรับลิงก์ในการอ่านนั้นเดี๋ยวผมทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้นะก็อย่าลืมเข้าไปอ่านแล้วก็ให้การสนับสนุนพี่เขาด้วยนะครับที่อุตส่าห์แปลให้เราสนุกมากๆเลยครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ถือว่ายาวเอามากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับ